เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ร้าน LAWABUX มีบริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม บริการกด game pass ราคาสุดเดือด ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ร้าน MAXKAITAN ศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม tonmai จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สวัสดีคนที่มาดูวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนผมมีข่าวดีมาบอกครับ นั่นก็คือดาบ Gravity นะครับ หรือว่าดาบของฟูจิโทระอันนี้เนี่ยกำลังจะโดนปรับนั่นเองนะครับ ทุกคนครับ คือมันก็เป็นข่าวดีเนาะ คืออ่าจะบอกว่า ลิปอินดาเนี่ยหรือว่า ไอ พี อินดาของเราเนี่ยนะครับเขาได้ทวิตไว้ดังนี้เลยครับทุกคน เขาได้ทำการบอกว่าทักษะใหม่ใดที่เราควรให้ Gravity Cane เพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าให้ผมแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงเนี่ยอ่ามันก็น่าจะหมายถึงว่าอ่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้ดาบ Gravity อันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับเรามาดู skill ของมันกันสำหรับ skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการยกศัตรูขึ้นนั่นเองนี่แบบนี้เลยครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น skill Meteor นะครับ เรียกอุกกาบาตมา ประมาณนี้เนาะ ก็คือไอ้ skill นี้เนี่ยนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆกับ ulti ผล Gravity เนาะ นี่ครับ บึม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 แล้วก็ skill แรกนะครับ ก็จะคล้ายกับอ่า skill แรกของผล Gravity ด้วยเหมือนกัน แต่ผล Gravity นะครับ จะเป็นการดัน แต่นี้เนี่ยจะเป็นการยกครับ นี่ยกขึ้น ประมาณนี้เนาะสำหรับ skill ของดาบณตอนนี้ ก็คือไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเขา re ใหม่แล้วเนี่ยจะ remodel ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้เนี่ยเขาถามผู้เล่นอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับว่าเราจะทำยังไงให้ skill ของดาบ Gravity หรือว่าดาบของฟูจิโทระเล่มนี้เนี่ยนะครับ ให้ skill ของมันเนี่ยนะครับมีประโยชน์ในการใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะทุกคน ก็ถ้าใครสงสัยนะครับว่าดาบเล่มไหนก็คือดาบเล่มนี้เลยครับ Gravity Cane เนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า C A N E น่าจะอ่านว่า Cane นะ หรือหรือว่าจะอ่านว่าซีนแซนซีนี่ <laughs> ก็มั่วไปนะครับ นั่นแหละครับทุกคนครับ ผมก็มีข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับ ข่าวสั้นมาแจ้งกับทุกคนประมาณนี้เลย ก็ สำหรับทุกคนอ่ะคิดว่า skill มันดีอยู่แล้วไหมครับ หรือว่าอยากให้มันเปลี่ยน หรือว่าทุกคนเนี่ยส่วนตัวอยากให้ remodel ไหม หรือว่าอยากให้ re skill หรือเปล่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ แล้วถ้า re skill เนี่ยทุกคนอยากให้ skill มันเป็นแบบไหน skill Z เป็นยังไง skill X เป็นยังไง ก็สามารถลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับทุกคนครับ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนตามที่เราคอมเมนต์ก็ได้เนาะ เราจะได้เป็นผู้มาก่อนการนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมเขาไม่ rework หรือว่า buff ผล Gravity ของเราบ้างนะครับ ผลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ skill play สูงมากๆ ถ้าใครมี skill play ไม่พอก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับ หรือบางคนมี skill play ที่ดีมากๆ แต่เจอผลนี้เข้าไปนี่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับ <laughs> คือ skill ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับ แต่ผมว่ามันใช้ยากนะ เนี่ย skill แรกก็ผลักออกนะครับ skill สองก็ดูด นี่ถ้าใช้คู่กับเผ่าสกายนะครับ ก็จะ stun สองเท่าเลยนะทุกคน แล้วก็ skill C ครับ นี่เรียกอุกกาบาตลงมา แล้วก็ ulti ครับ ulti ผมว่ามันก็โอเคอยู่ แต่ว่า มันก็ไม่ได้โดนง่ายๆเนาะ แล้วก็ skill F ครับ นี่ <laughs> ค่อนข้างเท่นะ แต่ช้าครับ เอาไว้ขึ้นที่สูงก็ได้ แต่ไว้เดินทางระยะไกลนี่ไม่ work นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับผล Gravity แล้วก็ดาบ Gravity นะครับ แต่ว่า ผมอยากให้เขา buff ผลมากเลยเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับทุกคนครับ เขา buff ดาบแล้ว อ่า อันดับต่อไปเนี่ยเขาก็อาจจะไป buff ผลต่อก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ หรือว่าเซอร์ไพรส์หน่อยเนี่ยก็อาจจะ buff ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็แบบถามเล่นๆไปก่อนว่าเออเนี่ยเราจะ buff ดาบหรือจะเปลี่ยน skill ยังไงดีนะครับ แต่พอเวลาแบบ กำลังจะปล่อยอัปเดตเนี่ยที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็มีผล Gravity มาเซอร์ไพรส์ก็อาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับข่าวนี้เนี่ยก็สั้นๆเพียงเท่านี้เลยนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้มันเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ตามเสื้อผมก็ไปตามกันด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ถ้าใครชอบนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากต้นไม้สตูดิโอกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ดอกไม้ไฟที่จุดออกไปใต้แสงไฟที่ส่องประกายอยากให้เวลาหยุดแค่ตรงนี้เรื่อยไป ปล่อยให้ใจเราออกลอยไปรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันในค่ำคืนนี้ฉันอยากอยู่กับเธอ